ความเป็นพลเมืองโลกคืออะไร เกี่ยวข้องอย่างไรกับความยั่งยืน ทำไมทุกคนต้องสนใจเรื่องนี้
กลยุทธ์ที่ทาง True ทำอยู่นะคะคือหนึ่งเนี่ยก็คือให้คุณครูเนี่ยช่วยถ่ายทอดความรู้ไปหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ทิ้งคุณครูเลย เรายังกลับมาดูว่าอ้าวแล้วที่คุณครูสอนเด็กไปค่ะคุณครูเจอปัญหาอะไรไหมทาง True เนี่ยก็พร้อมที่จะลงไปให้ความช่วยเหลือ อย่างวันนี้ที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าคุณครูเนี่ยมีความพร้อมมากในการนำ SDG เข้าไปในการบูรณาเข้าไปในหลักสูตร ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่มีการได้รับการความรู้เกี่ยวกับ SDG อย่างแท้จริง แต่วันนี้ค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งจุดเริ่มต้นของวันนี้ค่ะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งนำมาสู่โรงเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะ
เราเอามาทำให้เขามองเห็นให้มันชัดเจนขึ้น หนูคิดว่าเราทำได้ เพราะว่าหนึ่งบุคลากรเราพร้อม วันนี้เราได้รับความรู้แบบเต็มที่ เราก็จะนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
เราจะทำงานร่วมกันมาโดยตลอด แล้วก็อยู่เคียงข้างเราจนจบสิ้นกระบวนการจนมองเห็นภาพที่ชัดเจน แล้วเกิดขึ้นกับตัวเด็กที่ชัดเจน ฉะนั้นทุกโครงการที่ทำกับโรงเรียนบ้านเขาวง เรามองเห็นภาพอันนี้นั้นอะไรก็ตามที่เป็นโครงการจากบริษัททรูมา เราจึงไม่ปฏิเสธเลย เพราะเรามองเห็นว่าสิ่งที่รับจากบริษัททรูมันทำให้เกิดการปฏิบัติจริง ลงสู่ตัวเด็กจริง คุณครูได้รับผลจริง แล้วมันลงไปสู่ผู้ปกครองและชุมชนจริง มันไม่ใช่อยู่แค่โรงเรียน แต่มันไปถึงชุมชน
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ